สบายดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน สำหรับคลิปนี้น้องอ้นสิมานำเสนอเมนูหยังเฮากลับมาเบิ่งกันเลยครับผม
เนี่ยกับของแท้
น้องอ้นเฮ็ดหยังกินล่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ ลวกผัก ลวกผักตำลึง
อ๋อผักตำนินบ้านเฮาเนาะ ใส่เบิ่งหน้าตาดูฝีมือการลวกผักคนงามบ่
บ่ต้องลวกให้มันอันนั้นก็ได้ ลวกพอดีมันหยุบ
อ๋อ
มันเป็นแคบ
เอาพอดีเฮามักส่ำใดเนาะ
แม่นมักซ้ำนี่
นี่พี่น้องเบิ่งหน้าตาแล้ว
ยายมันทำมันแซ่บอยู่แล้ว
โอ้ยผักตำนินมันซื้อมาเป็นซองม้วนบักใหญ่หวานเนี่ย
ได้ซ้ำนี่เลยเด้อ
ลวกแล้วได้คำหนึ่งเนาะล่ะเนาะ
ได้หน่อยเดียวนี่ได้ซ้ำนี่
เอาวันนี้เฮาเดี๋ยวเบิ่งกันติดตามต่อไปครับ ทอดปลาทูน้ำพี่น้องครับ พี่น้องทอดปลาทูพร้อมครับผม นี่ พาเฮากินอาหารคนรวยอีกแล้วครับผมทอดปลาทู
จบพักนะที่เอาไปกินก่อน
พี่น้อง ว่าเวก็อยากถ่ายอากาศให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าแล้วครับผมว่า มื้อนี้ร้อนขนาดเลยครับมื้อนี้ครับผม อากาศร้อนระอุอยู่ระยองครับผมพี่น้องพากันรักษาสุขภาพเอาเด้อพี่น้องมันร้อนหลายครับ อีสานเฮาก็สิร้อนคือกันหรือว่าหนาวเนาะ เรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับผักยังก็ลืมซื้อแล้วว่าล่ะมื้อนี้
ใบบัวบก
ใบบัวบก
ผักหนอก
ผักนอกบ้านเฮา นี่ของแท้เฮาครับผมน้องอ้นเป็นคนทอดเด้อครับ กะแจ่ว ปลาร้าแจ่วบอง ลวกผักตำนินมาพี่น้องตั้งกล้องกินกันเลยครับ
มาค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเป็นทางการจุกค่ะ มาเด้อมากินข้าวเช้าน้ำกันวันนี้
เอากินก่อนเลยครับ
มีแต่ผัก
กินผักเด้อผักนอกสดๆ
ของหมักของคุณ
ทอดปลาทู
สารพัดผัก
ลวกผัก ผักตำลึง
ปลาอันนี้ติกรรมใหญ่ๆนะ
ได้สำนันล่ะ
โพดผักพี่น้อง หมักหรือไม่เขาจะเผายังในตู้เย็นนะ จำแจ่วพี่น้อง
กินผักนอก
มาเด้อค่ะมากินน้ำกันมากินน้ำมนต์เด้อ กินกับน้องตามเคยแหละ กินแต่เข่า
เกี่ยวกับกิน
ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง
จะเขาอยากเบิ่งอันน้องสาวจักหยังให้มานั่งเขากล้องน้ำตลอดพี่น้องเลย
เบิ่งหั่นแหละเนาะ คือเก่าเด้อบ่ได้เปลี่ยนแปลงทางใดทั้งสิ้น เบิ่งให้คือเก่าพี่น้องเอ้ยเราทุกคิดหยังหลาย พี่น้องเพิ่นพิมพ์เข้ามาเพิ่นว่า ตั้งแต่มีน้องมาอยู่นำมาแซลมอนก็เปลี่ยนไป เลยบ่อยากเบิ่งหมอ มันบ่ได้เปลี่ยนไปมันก็คือเก่ามันสิให้มันเฮ็ดแนวใดมันจังสิคือเก่า คือเก่าคือเก่าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะคือคนอื่นค่ะนะ กันเองเบิดทุกคู่ทุกคนนั่นแหละ มีน้องมาอยู่นำก็ดีใจไปอีกแบบนึงมันก็อยากให้พี่น้องดีใจนำมัน มันไม่อยากให้เว้าหยังหลาย ฮักกันแพงกันเลยพี่น้องเอ้ย ว่ามันเปลี่ยนไปมันบ่เปลี่ยนไปเด้อมันคือเก่ามันน่ะล่ะ แบบบังคับกันบ่ได้เนาะมักเบิ่งก็เบิ่งบ่มักเบิ่งก็บ่เป็นหยัง มันก็บ่ว่ากันเรื่อง
นี่คือน้องเฮาจังได๋เฮาก็อยู่นำกัน บอกกันได้ล่ะ
อยู่นำกันฮักกันแพงกัน ไผก็แล้วแต่มาหามนนะบ่ได้ว่าแต่น้องมนคนอื่นก็ตาม แต่กินคือกันอยู่นำกันคือเดียว บ่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น นั่งกินหม่องเก่าหม่องเดิม นิสัยก็คือเดิม เผ็ดได้แจ่วนี่บาดนี้ กินไปกินมา
เผ็ดบ่
ส่วนเรื่องกินข้าวนี่กินแต่ข้าวนี่ มันสิบอกอีก ช่องของมันคือกินเกี่ยวกินข้าวพี่น้อง มันไม่ได้เฮ็ดอย่างอื่น เช้ากลางวันเย็นมันกินข้าวมื้อหนึ่ง3เทื่อ มันเฮ็ดช่องเกี่ยวกินกับข้าวอยากให้มันเฮ็ดแนวอื่น มันเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ไปท่องเที่ยวก็บ่มีเงินไปคือเพิ่น การท่องเที่ยวเราก็ต้องใช้เงินการเดินทาง ค่ารถค่าน้ำมูกน้ำมันค่ากินค่าอยาก มันก็อยู่กับเพื่อนมันกินแบบนี้แหละ
เฮ็ดตัวตลกให้เพิ่นเบิ่งอ่ะ <laughs> ในหัว
จักเฮ็ดจั่งใดตลกก็ว่าตลกนี่แหละพี่น้องเอ้ย กับเว้าม่วนบ่ม่วนนี่มันก็เป็นของมันอยู่แบบนี้แหละพี่น้อง จักสิให้เว้าจั่งใด เป็นคนนิสัยเว้าแบบนี้ เว้าบ่ม่วนอีหลีมันเว้าจ้าเว้าคะเว้าหยังบ่เป็นคือหมู่ดอก แต่ผู้ใดเล่นนำมนต์แหละ มาสัมผัสแบบเขามาเล่นนำมนต์แล้วสิฮู้ว่ามนต์น่ะเป็นคนนิสัยแบบใดที่แท้จริง เว้าบ่ม่วนก็จริงอยู่แต่ว่า มันเป็นคนขี้สงสารคนนะ มันบ่มักดูถูกคน เพราะว่ามันบ่มีหยังให้ดูถูกคนแล้วก็มนก็บ่มักคนมาดูถูกมนอีกนิสัยมนนะ เพราะว่ามันจนอยู่มันทุกข์อยู่มันก็บ่เคยขอคนกิน จนบ่เคยเรียกร้องจากพี่จากน้องบ่เคยหาความช่วยเหลือจากคนอื่น สมัยก่อนมันบ่มีเงินกับบ่าวเพชรมันก็อยู่แบบทุกข์ๆยากๆหาปูหาปลากินตามคลองตามหยัง บ่เคยไปเดือดร้อนพี่น้อง บางเทื่อมันก็บ่อยากสนใจดอกคอมเมนต์ที่ว่าเพิ่นคอมเมนต์มาว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้ค่ะ มันก็อยากให้เพิ่นเข้าใจมันเลยอยากอธิบายให้ฟัง อยากให้เข้าใจ บ่าวเพชรน่ะอาจจะเว้าม่วนกว่ามนต์มันยอมรับแม่นอยู่ หนึ่ง เพิ่นก็ถือการอบรมคนทุกคนบ่คือกัน บ่าวเพชรเราก็เป็นของเราแบบนั้นแหละเราก็เว้าเมื่อยๆแบบของเราตลกตลกไปค่ะ มันอยากเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว เครียดไว แต่เศร้าไว ไผเล่นนำก็เล่นผู้ใดบ่เล่นนำก็บ่ได้เล่นนำก็บ่ได้สนใจคน นิสัยมันหั้นนะมันเว้าให้ฟัง เล่นนำคนบ่เคยเอาเปรียบคน มนน่ะ ทำแบบซื้ออยากซื้อกินบ่ทั้งหมดเราไปเล่นน้ำหมู่น้ำพวกแบบนี้ทุกเจ้าออกเท่าใดข่อยก็ออกเท่านั้นล่ะ ดีบ่ดีออกหลายกว่าหมู่อีก <laughs> นิสัยมนอีหลีได้ มีบ่มีก็อีกอย่างหนึ่ง ทำให้ไปเล่นน้ำหมู่น้ำพวกนะ FC พี่น้องที่เพิ่นส่งหันส่งนี่ให้มนกับมนก็บ่ได้ขอเพิ่น มีแต่เพิ่นเต็มใจให้เบิดทุกผู้ทุกคนที่เพิ่นฝากเงินให้มน เอื้อยฮักแต่ละคนเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ อยากให้ซื้ออันซื้อนี่มาไว้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเฮาเนี่ยปลาแดกแป้งนัวแนวที่ว่าเฮ็ดปัจจุบันนะมนเฮ็ดช่องเกี่ยวกับกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะต้องเข้าใจกับตรงนี้ เพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้มนมนก็บ่ได้ขอ เพิ่นให้เฮาก็ต้องเต็มใจรับเพราะว่าผู้ใหญ่ให้ เฮาสิปฏิเสธเพิ่นบ่ได้ มันก็ขอบคุณเอื้อยเพิ่นทุกผู้ทุกคนนั่นแหละที่เพิ่นฝากเงินมาให้มนบ่ได้ลืมมันบ่เคยลืมบุญคุณคน
เพิ่นกินข้าว
กับเฒ่าพ่อนี่คือการเรื่องเฒ่าพ่อว่าอันคือบ่เอิ้นเฒ่าพ่อมากินข้าวนำ มนสิบอกว่าให้ เรากินนำบ่ได้เราบ่กินอาที่บ่เอิ้นมาน่ะบ่แม่นว่าบ่ไปกินข้าวนำพ่อเลย หนึ่งเพิ่นก็อายกล้องพี่น้องเอ้ย เรื่องเฒ่าพ่อนี่ก็ได้ แล้วอายกล้องแล้วเราบ่กล้ามานั่งกินนำแล้วก็กินหลายๆทำหลายๆคนแบบนี้ค่ะเพิ่นก็กินนำอยู่แต่ว่าแบบมีแต่มนกับบ่าวเพชรน่ะเพิ่นบ่ค่อยอยากกินนำดอกเป็นลาบเป็นก้อยเป็นหยังก็ถ้าว่าถ้าพ่อแล้วก็ ร่างกายบ่ค่อยดีปานใด เพิ่นก็เป็นโรคประจำตัวเพิ่นคือกัน หมอก็ให้กินแต่ผลไม้กับพวกนมผลไม้แล้วก็เป็นข้าวต้มข้าวโจ๊กเพราะว่าเฒ่าพ่อแล้วบ่มีแขวเคี้ยวกิน แล้วกินบ่ได้ทำเป็นปลาแล้วก็กินได้อยู่ ในเมื่อเพิ่นบ่มักมันก็บ่อยากฝืนใจเพิ่นอยากอธิบายให้ฟังทุกเรื่องแหละพี่น้อง หลายผู้หลายคนเพิ่นถามมาคือบ่เอิ้นพ่อมากินนำแน่คือกินอยู่แค่สองคน กินหยังก็บ่เอิ้นพ่อมากินนำ มันสิบอกให้เด้อมันบ่ได้เอิ้นเพิ่นมากินนำก็จริงแต่มันไปข้างนอกค่ะเพิ่นซื้อข้าวต้มขนมซื้อผลไม้รากไม้ฝากเพิ่นตลอด ที่บ่เคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอะ เป็นนมเป็นขนมอะมันซื้อให้ค่ะ เสื้อผ้าหน้าแพรมันก็ซื้อให้เพิ่น มันบ่เคยแบบว่าสิอยู่ดีกินดีอยู่แค่เบาเพชรสองคน บางเทื่อเขาพอแล้วก็ เราอยากอยู่ส่วนตัวเราเราก็บ่อยากยุ่งเรื่องส่วนตัวของเพิ่น มนน่ะแฮ่งอยากให้เพิ่นมากินนำข้าวนะแต่เราบ่มาจำเอิ้นพ่อมากินข้าวนำเด้อบ่กินโลดสูนะพ่อกินบ่ได้ดอกหั่นเราก็เป็นแต่แบบนั้นมนก็เลยบ่อยากให้ก็เลยบ่เอิ้นเลยบัดนี้ค่ะ ก็สิเอิ้นมาจังได๋เอิ้นหลายเทื่อแล้วเราก็บ่มากินนำ แนวกินมันกินก็มีแต่ลาบมีแต่ก้อยส่วนหลายค่ะ เผ็ดเด้
จมแล้วแหละ
แล้วพอละ อยากว่าให้เพิ่นเข้าใจบางเทื่อเพิ่นบ่เข้าใจ แซ่บกว่าผักกันดิบๆอันเนี้ย
หอม
ตัวนี้หัวมันไปใช้รุดดิ มันจะโตเพราะมีหัว
หัวมันเหี่ยแหละ
ก็คือปลาเค็มเนาะ
เฮ็ดหยัง
แจ่ว บ่มักจำเจียวเลย
ผีเสือ มันสีแดงมันสีชมพู เอาถ้าแจ่มเลยเนาะ ไปสังเกตเลย
มักถ้าได้เสือโลตัสนี่ซักแล้วก็ใส่แล้วนะ ไปสิไปเสื้อมาไว้อีกก่อนสัก3 ตัวตัวละ100
หัวผมกับหัวโบ
เอ้าก็มักแบบนี้นะมักเจิดเจิดตรงนี้ หนาใหญ่ ใส่แบบเนี้ย ยังใหญ่ตื่ม
อิ่มแล้วบัด
อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปหันตัวเนาะ ผักกันขมเลย
ผักได้ขม มันแบบมันหืนหอม
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกกำลังใจทุกคู่ทุกคนที่พิมพ์มา ทั้งแง่ดีและแง่ลบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ก่อนอื่นก็ ขอฝากช่องด้วยนะจ๊ะ ฝากติดตาม ฝากกดซับสไครบ์หัวซิงไคใบมะกรูดให้นำสิเป็นจังใดก็หักกันแพงกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดี
ปรับปรุงไว้เรื่อยนั่นแหละ
จ้า